พ่อ นี่ พ่อเป็นยังไงบ้างอะคะ นี่หนูเป็นห่วงแทบแย่
พ่อโอเค ปลอดภัยกลับมา
นี่แกเป็นลูกภาษาอะไรอะทำให้พ่อตัวเองต้องเดือดร้อนอะ
อย่าเพิ่งมาต่อว่ากันตอนนี้ได้ไหมลูก เรื่องมันยาว เอาไว้เดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟัง
งั้น หนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
พ่อครับ ตอนพ่อไม่อยู่ ผมดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อยตามที่พ่อสั่งเลยนะครับ
ก็ดีแล้วนี่ จะได้หัดทำตัวเป็นผู้ใหญ่เหมือนพี่น้องคนอื่นเขาบ้าง
แล้วผมไม่โตเป็นผู้ใหญ่ไงครับพ่อ
ก็ฉันเห็นแกคอยเอาแต่หาเรื่องคนอื่นไปวันๆ
ฉันไปทำอะไรให้พ่อนักหนาเขาไม่ต้องว่ากันด้วย จีกับลูกคนอื่นไม่เคยทำแบบนี้ คอยดูเถอะ ฉันต้องทำให้พ่อกลับมารักฉันให้ได้ โดยกำจัดศัตรูของพ่อ คือไอ้ไม้ แกต้องช่วยฉันนะเวตาล
BUGABOO INTER